สวัสดีครับผมตาหนุ่มนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องให้อาหารปลานะครับ Mister Saturday นะครับ ก็เป็นเครื่องให้อาหารปลานะครับ auto feed นะครับก็คือว่าไม่มีโซลาร์เซลล์นะครับเป็นการใช้ต่อไฟบ้านนะครับ โดยการมีการใช้ timer นะครับในเป็นการตัว ตั้งเวลานะครับ อันนี้คือในเครื่องคร่าวๆตัวผมที่ซื้อมานะครับเป็น ตัวเครื่องสแตนเลสนะครับ โดยความจุเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสองลิตรนะครับโดยให้อาหารปลาเนี่ย ประมาณได้ถึงประมาณสี่กิโลนะครับ ความจุให้อาหารนะครับสี่กิโลเกือบถึงห้ากิโลได้นะครับที่ผมลองให้นะครับ ตัวเครื่องวัสดุค่อนข้างดีนะครับเป็นสแตนเลสนะครับมันก็จะมีราคาตัวที่มันเป็นตัวที่ ตัวที่รองลงมาก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับเป็นถังขยะเล็กๆนะเหมือนถังขยะเล็กๆนะเป็นตัวพลาสติกนะครับตัวนั้นจะเป็น ราคาถูกลงมานี้ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับตัวนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมี timer ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝาปิดไว้กันน้ำนะครับเวลาเราจะตั้งก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราซื้อมันก็จะมีคู่มือไว้นะครับผมอาจจะไม่ได้สอนในการ กด timer นะครับนะ การให้อาหารปลานะครับเวลาเราจะให้อาหารปลานะครับ เรามาดูตรงนี้ข้างบนมันจะมีฝาปิดนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ก็เวลาเราใช้งานก็ นำอาหารใส่ข้างบนไปเลยนะครับนะแล้วก็ปิดฝานะครับ แต่ เวลาใช้ไปเนี่ยผมอยากจะให้คุมคุมถุงไว้ไว้ด้วยนะครับกันพวก น้ำอะไรเงี้ยครับตอนนี้เขาก็ซีลมาในในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า ผมก็จะมีถุงถุงดำนะครับเหมือนถุงขยะนะครับหุ้มหุ้มไว้ด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็เป็นการ กันแสงแดดไปด้วยวิธีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการกันลมกันฝนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนะก็หาถุงคลุมไว้ด้วยก็ดีนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อเครื่องให้อาหารปลาตัวนี้นะครับ คือมีปัญหาก็คือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้อาหารปลานะครับ อย่างเช่นไปทำงานแปดโมงเช้ากลับมาสี่โมง กว่าๆนะครับ หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย บางทีอยากจะไปเที่ยวนะครับ ก็ไม่มีเวลาให้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะให้อาหารปลาเนี่ยวันละ สามมื้อนะครับ อย่างเช่น อาอาจจะให้เยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ สามมื้อแล้ว บางทีต้องการที่จะให้ น้อยๆอย่างเงี้ย แล้วบางทีผมให้ เยอะแล้วปลามันก็อาจจะ มีเขาเรียกว่าอะไรท้องอืดท้องอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะอัดอาหารปลาในในคาบมื้อน้อยๆแต่ว่ามื้อเยอะๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งปัญหาที่เจอก็คือว่า มันจะมีบางตัวเนี่ยอย่างเช่นโชว่าอย่างเงี้ย ปลากินเก่งเนี่ยบอกผมเลยนะพวกโอก้อนอะไรเงี้ยฮะบางตัวเนี่ย ที่เขาขี้อายหรือว่าปลาเด็กปลาเล็กเนี่ยครับที่เลี้ยงด้วยกันเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กินนะครับอย่างเช่นได้กินน้อยอย่างเงี้ย ทำไมต้องซื้อเครื่องให้อาหารปลา จากการที่ผม ได้ทดลองนะครับ ใช้เครื่องตัวนี้มา ประมาณสักสามสัปดาห์ได้นะครับ หนึ่งเนี่ย ในความคุ้มค่าก็คือหนึ่งเนี่ยคือเราไม่ต้องมาเสียเวลาในการให้อาหารปลานะครับเราไปเที่ยวได้ตามสบายใจเลยนะครับไม่ว่าคุณจะไปข้างนอกหรือไป เที่ยวที่ไหนนะครับไม่ต้องมาพะวงในการ หรือใช้คนอื่นมาให้อาหารปลาอะไรเงี้ยครับคุณก็ไปเที่ยวโดยความสบายใจนะครับ อันที่สองนี่คือปลาเนี่ยได้รับผลผลดีก็คือว่าปลานี่คือเขาได้กินอาหารเนี่ย ทุกตัวนะครับก็คือเวลาเราให้น้อยๆแล้วปลาบางตัวมันที่เขาไม่ได้กินเนี่ย มันก็ได้กินด้วยนะครับดีกว่าเราให้ทีเดียวเยอะๆแล้วมีตัวเดียวตะกากิน จนเกือบหมดนะฮะตัวอื่นไม่ได้อาหารก็คือไม่ได้กระจายสู่ตัวอื่นนะครับ อ่าอันนี้คือ คือเวลาเราใช้เครื่องตัวนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยในในเรื่องนี้ได้นะครับ อันที่สามก็คือนะครับน้ำใสนะครับ น้ำใสขึ้นก็คือหมายความว่าทำไมถึงน้ำใส คือเราไม่ได้โยนอาหารลงไปทีเดียวใช่ไหมครับ อ่าแล้วอาหารมันไม่ได้เกิดการแช่ในในน้ำนานใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ละลาย ลงไปในน้ำจนเป็นฝุ่นเป็นอันนี้คือเหตุผลที่ทำให้น้ำไม่ใสด้วยนะครับ คือเราให้อาหารเยอะแล้วเนี่ย พอปลาเลยห้านาทีไป หกเจ็ด นาทีถ้าอาหารไม่ดีอ่ะน้ำมันก็จะเสียเร็ว ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้ตัวนี้คือเราเรามีเครื่องให้อาหารเราให้เราให้น้อยๆอย่างเงี้ย อ่ามันก็ไม่เกิดการแช่นานนะฮะปลาก็กินบางทีหมดในก่อนก่อนห้านาทีด้วยซ้ำอ่าสามสามสี่นาทีก็กินหมดอ่ามันก็ไม่เกิดการการแช่ของอาหารนานนะครับกินแล้วก็ หมดเลยนะครับน้ำก็ดีขึ้นไม่ค่อยมีฝุ่นอะไรอันมีก็มีน้อยลงนะครับ อ่าแถม ปลาก็ได้ขึ้นมากินแล้วก็ไม่ค่อยกลัว นะครับไม่ค่อยกลัวในการขึ้นมากินข้าวนะครับ อ่า แล้วก็ข้อสังเกตนะครับ เวลาเราใช้เครื่องให้อาหารปลาเนี่ย เราควรที่จะมานั่งให้เขาบ้างให้เล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะนะครับ คือให้ปลาเกิดความ ชินกับเราบ้างนะครับ ไม่ใช่เรา ใช้แต่เครื่องให้อาหารปลาอย่างเดียวแล้ว บางทีปลาไม่เห็นเรามันตกใจมันจำเราไม่ได้ไง <laughs> นะครับ ก็อาจจะแวะๆมานั่งกับน้องบ้างนะครับ สักวันละสิบนาทีอะไรเงี้ยครับไม่ก็เราก็มาเปิดล้นน้ำแล้วก็นั่งเล่นกับเขาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งทำให้เขาจำเราได้บ้างนะครับ ดีกว่าเรา อยู่แต่ในห้องหรือว่าไปนะเราไม่ค่อยมาดู อะไรเงี้ยนะครับ นะนี่ก็คือเป็นข้อสังเกตอีกแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียนะ นะ ข้อเสียนี่ไม่มีเลยนะ ผมว่าเครื่องให้อาหารปลาไม่มีข้อเสียเลยนะ แต่ว่าเวลาตั้งเนี่ยเวลานี่คือตั้งดีๆนะ ถ้าตั้งผิดนี่คืออาหาร จะเต็มน้ำเลยนะผมเคยตั้งผิดแล้วอาหารออกมาจนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับนี่อันนี้เป็นข้อระวังนะครับ นะก็ มีแค่นี้ครับนะก็ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ครับผมนะ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าชอบก็ คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บายครับ